อ่ะมาครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ เอามาครับวันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรามา ถึงเวลาการเปิดราคาแล้วนะครับ ตัวนี้สตาร์ ไททันปี06นะฮะที่ผมไปประมูลมานะครับที่ประมูลจากไฟฟ้ามาผมจะเปิดราคาเท่าไหร่จะมาเล่าให้พี่น้องเราฟังแล้วทีนี้อ่ะ ต่อครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้า อ่ะมาครับมาดู คันนี้เป็นคันบางคันนี้เป็นคันที่วิ่งได้190,000ใช่ไหม190,000 กิโลนะFC เราพี่น้องเราก็น่าจะดู แบบผ่านๆคันนั้นได้แล้วล่ะ คอนเทนต์ที่วันที่ผมไปย้ายอ่ะใช่ไหม นี่มาดูกัน มาดูเครื่องครับพอบังทำความสะอาดเบื้องต้นทำความสะอาดแค่เบื้องต้นนะไม่ได้ทำความสะอาดเหมือนร้านล้างอัดฉีดเขานะ มันจะสวยไหมอันนี้มาดูครับ สวยเลยนะฮะตัวนี้เป็น ไททันตัวคอมมันเร็วนะฮะเป็นตัวคอมนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ 2,500 เทอร์โบนะครับตัวนี้ ราคาที่ผมจะเปิดขายก็คือ 165,000 บาทนะครับรถวิ่งน้อยแบบ วิ่งน้อยแล้วก็เหมือนมีแต่จอดอะ ไม่ค่อยได้อะไรมากมายอะนะฮะรถวิ่งได้แค่ 190,000 กิโล ผมว่ามันจะโอเคอยู่นะ ในการที่ FC เราพี่น้องเราเอาไปใช้งานเอาดูครับ มาดูภายใน นะฮะ ดูครับ ดูนะครับวันนั้นอาจจะไม่ได้พาดูแบบชัดเจนอะไรนะฮะ นี่ ฟึบแบบนี้เลยนะครับ เบาะเดี๋ยวเราซักฟอกดูหลังคาครับ แจ่มๆขาวๆใสๆแบบนี้เลยนะฮะ ดูเบาะหลังครับ นี่ครับ มัน ราคา เนี่ยใช้ไปยาวๆครับ FC เราพี่น้องเรานะครับ ดูครับ มาขับกลับได้เลยนะครับอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็ได้ครับนั่งรถมาขับกลับเลยนะครับ FC เราพี่น้องเราหรือว่าจะให้เราส่งเราก็มี ในการส่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในเบื้อง ในลักษณะตรงนั้นค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วมาดูกระบะหลังกระบะหลังมันก็สวยอยู่แล้วแหละ <laughs> เนี่ย ดูกระบะหลังนะครับ มันมีเบาะนั่งด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นกลางออกมาเป็นเบาะนั่งสองข้างตรงนี้นะฮะ สำหรับใครที่จะเอาไปวิ่ง ใช้ แบบบรรทุกคนไปเยอะๆก็ได้นะครับเพราะว่ามีเบาะนั่งตรงนี้ให้ตรงนี้นะฮะ นี่ดูความสวยความเดิมตรงนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย บางยังไม่ได้ล้างนะแค่ปัดกวาดเช็ดถูเบื้องต้นเฉยๆยังไม่ได้เอาเข้าไปร้านอัดฉีดเลยนะครับ ผมก็มาลงให้ดูแบบสดๆลงให้ดูแบบเรียวๆไปเลยนะครับ เรามาดูช่วงล้อหลังครับ ดูครับดูความเดิมความสวยนะ ชัดซีนี่มันโคตรสุดๆถึงที่สุดๆเลยนะฮะนี่ดู ยางก็ อีกนานครับถึงจะได้เปลี่ยนสภาพนะฮะ เอามาดู ฟับ ฝั่งนี้นะฮะ ก็คือพี่น้องเราหลายคนถามผมว่าจะเปิดราคาเท่าไหร่ผมก็เลยว่าเอางี้บางเดี๋ยว เอามาลง เลยเอามาลงแล้วก็เราค่อยเอาไปเข้าร้าน อัดฉีดนะฮะไปให้เขาขัดถูทำความสะอาดให้เอาลงแบบเรียวๆแบบสดๆให้ FC เราให้พี่น้องเราดูไปเลยผมบอกคุยกับบางอย่างนี้นะครับ เอา <laughs> เปิดไม่ถูกด้าน อันนี้ดูครับ ดูกุญแจ ฟับนี่เห็นไหมครับ 197,000 นะครับรถคันนี้ นะฮะ โอ้นิ่มจัด นิ่มจัดเลยฮะ ปั๊บ แอร์ครับแอร์เย็นแล้ว แอร์เย็นแล้วนะครับแอร์เย็นแล้วจะหนีบัง
เย็นแล้ว
มัน
เย็นอยู่โอเคอยู่
อันนี้แล้วปะ
แมน
เย็นแล้ว
อืม
ตอ
พอปรับอุณหภูมิได้ปรับนั่นได้ไปเบิ่งเลยเออเย็นแล้ว
นนั้นพวกผมไป ขับมามันอาจจะคอมมันยังบ่ทันได้นี่
ตัวนี้ผมติดเบิ่งปุ๊บมันเปิดเบิ่งไว้ปุ๊บเฮ้ย
แอร์
อายเย็นขึ้นมาแล้วเว้ยว่าซั่น
เย็นแล้วเย็นแล้วโอเค
เออพอดีผมดี
แอร์เรียบร้อยแล้วครับแอร์เย็นแล้วนะฮะ
เซ็ตๆถูๆซื่อบ่ได้แต่ว่ากับล้าง
เดี๋ยวให้บังทำความสะอาดแอร์เทปฟิล์ม <laughs> เนี่ย แจ่มๆนิ่มๆดูประตูดิดูประตูนะครับ ดูประตู เนี่ย โอ้สุดๆครับ 165,000 บาทครับคันนี้ 165,000 บาทนี่ครับ สดๆเดิมๆแบบนี้ไททัน06นะครับ ชุดหน้าชุดอะไรมัน สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสอ่ะ ก็เอาสีนี้ไปใช้เลยนะครับลบรหัสครุภัณฑ์ลบอะไรออกก็ใช้จดเป็นสีนี้ไปเลยจดเป็นน่าจะเป็นบอลเงินเนาะ จดเป็นบอลเงินไปเลยนะครับสำหรับคนที่อยากทำสีใหม่ก็ให้อู่เขาขัด ทำสีใหม่ให้ก็ไม่กี่บาทก็จะสวยเลยนะฮะ 165,000 บาทใช้ยาวๆใช้อีกนานครับใช้ไปเถอะ ใช้ได้อีกนานตัวนี้บอกเลยนะฮะ 165,000 บาทนะครับ ก็ ส่วนอีกคันนึงคันนั้นที่วิ่งได้ 180,000 คันวิ่งได้ 180,000 จบไปแล้วนะครับมีพี่น้องเรามัดจำกลางอากาศไปแล้วนะฮะก็คนใกล้ตัวผมนี่แหละ <laughs> ขอไปใช้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งตัวนั้นอ่ะส่วนตัวนี้ยังอยู่ นะ FC เราพี่น้องเราใครสนใจก็โทรหาผมนะครับ การันตีความใช้ได้ยาวๆอ่ะ การันตีความใช้ได้อีกนานนะฮะตัวนี้ ดูครับ สดๆสวยๆ 165,000 บาท กันชนท้ายก็มีขึ้นนะครับ แคลรี่บอยถ้าอยากให้เด่นก็ ไปติดฟิล์มใหม่หน่อยก็จะสวย ภายในทำความสะอาดหน่อยก็จะเยี่ยมเดี๋ยวให้บางจัดการให้นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรครบเสร็จสับ ขับกลับบ้านแบบไม่ต้องห่วงอะไรยาง4เส้นดีนะครับ อีกนานถึงจะได้เปลี่ยนยางนะ อีกนานถึงจะเปลี่ยน ยางอ่ะใช้ไปเถอะ ไม่ได้ยากนะครับ 165,000 บาท ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์คันนี้ จะดูตรงไหนอีกเนี่ย <laughs> พยายามพูดคุยกับ FC เรากับพี่น้องเรา ให้มันได้ถึงเวลา8 นาทีเป็นอย่างน้อยนะ <laughs> ตัดคอนเทนต์ลงแต่ละครั้งเนี่ย เอามาดูระบบ โอ้เย็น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  <laughs> แอร์เย็นแล้ว ไม่ใช่ปัญหานะฮะ เนี่ยดูเรือนไมล์อีกครั้งหนึ่ง วัดรอบบึ้มบึ้ม พี่น้องเอ้ย น้ำมันผมก็เติมให้ได้หลายร้อยอยู่วันนั้นเติมน้ำมันมา500ก็เหลือเยอะเลยประหยัดด้วยนะตัวนี้นะ ดู บังแดด บังแดดยังอยู่อยู่เลยครับดูเนี่ย หลังคาสวยสวยมากนะ ตรงๆเบาะปุ๊บ บัง เดี๋ยวขับถอยไปนู่น <coughs> แล้วก็เดินหน้าเข้ามาใหม่ ไปกลับรถแล้ว เดินหน้าเข้ามาใหม่ก็ได้ไปนี่ก็ได้ไม่ต้องนี่ถอยไปนู่นแล้วเดินมานี่ก็จะถอยเก็บไปนู่นอ่ะ เรียบร้อยครับ ยืนพื้นสวยนะ อันนี้ 165,000 บาทครับ โทรศัพท์เข้าอีกแล้วเมื่อกี้ <laughs> อ่ะไปครับ นี่ ยืนพื้นสวยๆใช้ได้อีกนานครับใช้ไปเถอะ 165,000 บาทเอง ไปแล้วครับ ถอยไปแล้วครับบังอ่ะ เกียร์นิ่มเข้าง่ายแบบกรึบกรึบกรึบนะฮะ ไม่กระชอกไม่กระเด็น ดูครับ ดูการยืนพื้นโอ้โหพวงมาลัย power วาดมาลัยสวยๆเลยบางอ่ะ ดูดิ เสียงเครื่องเงียบมาก เครื่องดีมากนะครับ ดู ถอยอีกเดี๋ยวได้ถ่ายปก ประมาณนี้เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวถ่ายปกตรงนี้เลย อ่ะโอเคนะฮะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะฮะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 09566438 2 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์โทรศัพท์เข้าแล้วชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกนะ FC เราพี่น้องเรานะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมอย่าลืม 165,000 บาท คุ้มแน่นอนผมการันตีใช้ยาวๆไปเลย <laughs> โอ้ยสวย <laughs> จะพยายามขอเดี๋ยวล็อตหน้าถ้าผมประมูลได้สวยๆแบบนี้จะขอแฟนไว้ใช้สักคันไว้ให้ลูกน้อง ขี่ไปตีไก่เพราะว่าผมชอบชนไก่ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ